ไปแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที มันไม่มีอามันไม่มีกระชอนตัก
ได้อยู่ บอกว่า โอ้ต้มต้มต้มอึ่งแม่ไข่อยู่บ่
โอ้ยห้องกะก้ากูมันไม่มีมันน้ำมันมีน้ำ
ค่อยมีค่อยเคยซื้อกระต่องไว้อยู่นะนั่นนั่นนะ
มันกำลังโฟมอยู่
แล้วคุณ
มันมีที่ตักนะมันมันเวลาเราลงไปแล้วมันไม่ได้ นี่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เบรกมันนะ
มันเป็น
ไปแบตก็เอาแบตอันนี้มันไม่สว่างเท่าไหร่
แล้ว สาย แบตก็ไม่ พังทุกอันเลย ไม่มีหรอก โอ้เสียง
โอ้ยอยู่ในหนองบืด ได้อยู่บนสิบโลอยู่หันนะ มันบ่มีที่ตักแบบนี้
งมไม่ได้เหรอ
มุมมันก็มุดลงแล้วมันต้องตักไปถึงนะ มันเชื่อแล้วก็ลิดลงนะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ยังอยู่ไหมสองตัวเดี๋ยวไปไม่ใช่ไปแล้วหนึ่งตัวบอก
ทำไมเสียงมัน อย่างนั้นแล้วทางไหนไม่เห็นมีตัวเลย
สามตัวไปได้จะขึ้นเนี่ยแม่นะ
ไปแล้ว เออไหมเนี่ยกุ้งสั้นๆเอาได้
เอาอีกเลยเหรอ
เอาอีก
มาแป๊บเดียวนั่นนี่แม่พีมาทีหลัง <laughs> เห็นแต่แม่พีเรียกร้องใส่อยู่ตอนมา ลองมาเปิดประตูออกมามีแต่เสียงอึ่ง ก็เลยลงมาส่อง
โอ้ ไปเลย
ไหนเราจะขึ้นแบบไหนวะ
แม่เดี๋ยวจะคุณขึ้นให้แม่ แม่
ไหนไหนเราจะเอาแบบไหนวะ ถ้าคุณมารอกับป้าอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรแม่ไปได้อยู่เอาไหมเอาไหมตั้งตั้งเอาไหมตั้งตั้ง
พลอยพลอยมานี่พลอย
เดี๋ยวเจ้าจะลงมาไม้
มีแม่พีนะคะ อยู่ข้างบนกับพี่แดง แล้วน้องพลอย
กำลังกำลังเก็บอย่างฉัน
แม่ ทำไมจะ
วิ่ง นะถึงแน่นอน
หนึ่งสองโก้โก้โก้
ใครอ่ะเอาให้ได้เลยนะสองตัวนะ
นี่บอก
ถ้าพลอยตักยังทันนะ โอ้ยลงไปแล้ว
นี่มาได้นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย
โอ้โห
ขึ้นไหม
เดี๋ยวนะ
ทัน ทันทันหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
ใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่นี่ได้แล้วหนึ่งตัวเฮ้ย
หนูมองไม่เห็นอ่ะ
ได้แล้วบอก
มันต้องจนสั้นพูดละม้ามันไปแล้ว
บอก
เย้หนูตักได้คนเดียว
หาอะไร โอ้ยมาส่งหาส่งหา ขึ้นไปจังเลยอ่ะ เนี่ย ตลาด
น้ำเต็มเรื่อง แล้วส่งมาใส่หน้าแม่ทำไมอืม
ขอบคุณราย รายงานของ แม่ แม่
รายงานทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ ใช่แต่มันตัวเล็ก
นั่นน้องพลอยนะคะ
ก็อย่าขึ้นไปดิ
มาไป
เอาโทรศัพท์
ก็ไป ไปส่องไฟสิถ้าไม่เห็นไม่เห็นเหรอถ้าไม่เอาไฟไปอ่ะ เอานี่ ไปใส่อะไรปะ
อ่างสาจากเรา
เออไป
มองเหรอยกสันบอก ว้าวว้าว
ตัน
กระสันกันนั่นน่ะ ปล่อย ฟังไหนอีก ส่องไปส่องไปส่องหาไป
ไปแล้วค่ะ
มีมีไงเหรอคะ ไม่ได้กินเลย
ได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว <laughs> พลอยพลอยตักเองครับตอนนี้
คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกคน อันนี้เราจับเดี๋ยวเราก็ปล่อยนะคะ ใช่ มันเดิมให้มันเห็นมันเป็นแน่นอนไง
นี่นะคะ มันจะเป็นลื่นๆก็ไม่กล้าไป
ก็มาฝั่งนี้แล้ว
อุ้ยเสียงละงมเลย ทางนี้ขึ้นอีกแล้วนี่ ทางนี้ขึ้นอีกแล้วนี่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 
แล้วมันมันก็จะโผล่ขึ้นมาทีหลังไง ถ้าถ้าเราไปตั้งตัวมันมันก็จะมุดน้ำแล้วที นี้มันก็จะขึ้นมาใหม่อีกที มั่นใจใช่ไหม ฉันลงนะคลิปนี้
<coughs> แม่พีกับพี่แดงอยู่ข้างบนนะคะ
ใช่ไหมพอลลี่มั่นใจใช่ไหม
<coughs>
พอลลี่
ฮะ
มั่นใจใช่ไหม
มันเรื่องอะไร เรื่องไม่เหลืองเหรอ เรื่องอะไร
ไม่มันไม่ใช่เหลือง แต่แต่เราก็ไม่ได้เอาเนาะ ไปเต็กแล้วลูกไว้ถูก ไม่ใช่ไปคนนี้
ไปไม่ได้ย่านพระราช <laughs> เจออะไรอ่ะกรีดจัง งูมันก็ออกเหมือนกันแหละ งูมันก็ออกมาหากินกบกินเขียดนี่แหละ กินนี่เนาะ ค่ะ มวนกุบ จับอึงจ้า เดินไปทางนู้นทางฝั่งนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทางฝั่งนี้ขึ้นแล้ว น้ำน้ำเต็มแล้วนะคะ ตรงนี้ โอ้ยไฟก็ไม่มีแสงไฟ ไหนวะ เสียง เสียงมันอยู่ตรงนี้อ่ะ อุ้ยได้เยอะจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ
เห็นไหมนั่น เห็นไหมมันมุดได้แล้ว ไหนไม่ทัน
เออ เสียงดังขนาดนั้นมันจะจับได้ <laughs> นี่ฝั่งนี้ขึ้นนะคะ โอ้ย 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 นะคะ โอ้ย โอ้ย สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ